ท่านผู้ชมครับวันนี้การอภิปรายในรัฐสภานะครับ แน่นอนว่าเนื้อหาของทางฝั่งที่ไม่เห็นด้วยที่คุณพิธาจะเป็นนายก
ไม่เคยเห็นเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ก็จะพูดถึงเรื่องคุณสมบัติ
ผมก็บอกแล้วว่าท่านประธานชวนไม่ให้เข้า
เรื่องของนโยบายนะฮะ มันมีภาพเหตุการณ์ขณะที่นี่ฮะคุณชาดา
ผมก็เลยจะขอยื่น
ไทยเศรษฐ์
ค่ะ
ไปให้ท่านทวีนะครับว่านี่คือ
จากภูมิใจไทยนะครับ ช่วงที่ขึ้นอภิปรายคนแรกเลยนะฮะ
เอกสารนั้นนะครับแค่นั้นแหละครับผมท่านครับจะขออนุญาตยื่นให้ท่านประธานนี้
หลังจากอภิปรายเสร็จมีช่วงที่เดินไปที่
ไม่เคยเห็นเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่ง
บริเวณ
โต๊ะ
หน้า
สองผมก็บอกแล้ว
หน้าที่ของประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ
อืม
อ่านะฮะ
ท่านประธานครับ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ลุกไปแล้วนะฮะ
ผมมหันนพเดชพิทักษ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะ
ที่บริเวณที่ บัลลังก์ของประธานรัฐสภานะฮะ
ค่ะ
สมาชิกรัฐสภา
เพื่อไปยื่นเอกสาร
ผมใครจะขอ
อืม
คล้ายกับจะขอคิวอภิปรายต่อ
ความกรุณาท่านประธานได้ตรวจสอบ การใช้เวลา
ในคิวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เห็นไหมฮะ
ในการอภิปราย ของทุกฝ่าย
ค่ะ
แล้วก็กลับมาที่ที่นั่งของตัวเองในโซนของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ว่าขณะนี้ ฝ่ายใดใช้เวลา ได้ครับ
นี้ไม่เคยเห็นเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองผมก็บอกแล้วว่าท่านประธานชวนไม่ให้เข้า
จากนั้นก็ลุกจากเก้าอี้ตรงไปยังแถวที่นั่งของพรรคก้าวไกล
อืมไปอยู่ตรงหน้าคุณพิ
ผมก็เลยจะขอ
เออ
ธาเลยแหละ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ยยังไงแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นนี่ฮะ
ก็มองว่ามันไม่ใช่นะครับแต่ไม่ใช่แต่ว่า
ก็เลยเอ๊ะเมื่อกี้มันยังไงกันหรือเปล่า
คนทั่วไปนะที่เป็นวิญญูชนนะก็สามารถจะแยกแยะได้ว่าเกิดสาเหตุอะไร
อืม นี่ตอนนี้มีคุณเพชรกรุณพลใช่ไหมมีคุณพิธา มีคุณรังสิมันต์โรม
แล้วดูคุณรังสิมันต์โรมยืนเห็นไหม
นะครับในเรื่องของความอ่อนน้อม
เอ
ถ่อม
อ
อ่าแต่
ตน
เอาแต่
ในส่วนของ
ยิ้ม
เออแต่เขาคุย
เยาวชนในปัจจุบัน
อ่า
กันแบบยิ้มแย้มนะคุณวิโรจน์ก็มองอยู่
นะครับ ทีนี้มาดู มาตรา เก้าสิบแปด
อ่าคุณสุริกัญญานะ
วงหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆนะครับ
อ่า
อันนี้
แน่คุยกับคุณ
นี่
พวกเราก็ได้รับฟังมาเยอะแล้วนะครับ
เพชรกรุณพลก็ยังยิ้มแย้มอยู่เลย
คือทีแรกเนี่ย
ในส่วนของมาตราเรื่องของศาสนาก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ
บางทีพอคนไปแชร์กันแล้วมันมีภาพนิ่งออกไปด้วย
ในเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรา
อ่า
คนก็เลยโอ้
ก็มองว่ามันไม่ใช่นะครับแต่
ดุเดือด
มันมี
ไม่ใช่
ถึง
จังหวะ
แต่ว่า
ขั้น
ชี้หน้าไง
คนทั่วไปนะที่เป็นวิญญูชนนะก็สามารถจะแยกแยะได้ว่าเกิดสาเหตุอะไรนะครับ
คุณชาดาเดินไปถึงที่นั่งก้าวไกลเขาเลยแล้ว นี่ ไม่รู้เขาคุยอะไรกันเห็นไหม
ในเรื่องของความอ่อนน้อม
เออเนี่ยอะไรสองรอบอะไรที่ชูเลขสองมาเนี่ย
ถ่อมตนนะในในส่วนของเยาวชนในปัจจุบันนะครับ
อ่า เอาเป็นว่าคุณชาดาไปยืนพูดคุยอยู่กับกลุ่มสสพรรคก้าวไกลตรงนี้นะฮะสามนาทีกว่า
ทีนี้มาดูนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีวงเล็บสี่ต้องซื่อสัตย์สุจริตและก็เป็นที่
เอาคุณสิริกัญญาลุกแล้วพี่อุ๋ย
อ่ามาคุยด้วยใช่ไหม
ประจักษ์ครับ อันนี้ก็หลาย ๆส่วนเราก็มองว่า
เอาแต่เขาก็คุยกันยิ้มแย้มหัวเราะ
อาจจะไม่คลีนจริงๆ
หัวเราะกันอยู่เนี่ยเห็นไหม
ครับ วงเล็บที่ห้าครับมาตรฐานทาง
อันนี้ช่วงบ่ายนะ จากที่ช่วงเช้า
อ๋อ
จริยธรรมนะครับ
นี่แบบ
อันนี้ซึ่งกำหนดไว้นะใน
ขึงขังขึงขัง
ค่ะ
ส่วนของ
แบบ
นี่นี่ทำไมเขาชี้
ความ
ชี้หน้า
อะไรกัน
มั่นคงหรือว่าความที่จะ
กันข้ามฟาก หรืออาจจะไปไปเคลียร์กับน้องๆ
แตกแยกในสังคมนะครับ
เอ้หรือเขาอยากจะบอกว่าเอาจริงๆถอยไหมหนึ่งหนึ่งสองนี่ถ้าถอยนี่พวกผมพร้อมโหวตเลยนะอาจจะพูดอย่างนี้หรือเปล่า
มาตราที่หกก็คือไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราเก้าสิบแปดนะซึ่งก็โยงไปแล้ว
อันนี้ดิฉันเดา
เราก็
ว่าถึงจะ
ดิฉันเดา
เราก็เอาภาพแบบภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาให้ท่านดูนี่ตอนเดินกลับก็มีการยกมือไหว้กันเห็นไหมฮะ
ก็ดูเป็น
เราเอาภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาให้ดูเพื่อจะได้ให้เห็นว่าบางทีพอ
พระมหา
เอ่อ
กษัตริย์
เห็นภาพภาพหนึ่ง
ภาพนิ่ง
ภาพโดยเฉพาะภาพนิ่งเนี่ยว่าเอ๊ะเขาจะ
จะต้อง
อะไรกันหรือเปล่าความจริงบรรยากาศมันเป็นลักษณะแบบนี้
นำ ไม่นำเรื่องที่
แต่คุณธนาดูเครียดๆนะ
ไม่จริงนะมา
ตอนเดินกลับมาใช่ไหม
ไม่เคยเห็น
อืม
อืม
เรื่องการ
อ่ะ